อากาศก็แซ่แซ่แซ่เบาๆอะ เจ๊ต้องอย่างนี้เลย
มันเป็นความรู้สึกที่แบบประทับใจมากเลยว่าไม่เคยขึ้นแบบอย่างนี้เลยค่ะ
เวลาใส่สบายๆอย่างนี้แล้วหล่อเนาะ
จริงเหรอ หาเรื่องจีบแน่เลย ไม่ต้องเลยตัวเอง รู้ทางแล้ว
งานการไม่ทำ ไปหาผู้ชาย เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะให้งานของ เก้าห้า ถ่ายรูปกับพี่ต่าย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เติม เข้ามาหน่อยดีกว่าเออ
เออ
เดี๋ยวซิลิโคนเจละลาย
ไอ้บ้า พี่ใจหัวเราะ วันนี้หลายงานเลยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ วันนี้งานที่สองใช
ค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่มาให้กำลังใจผู้ใช้แรงงานเป็นยังไงบ้างคะ
่ ใช่ใช่ค่ะก็ก็ดีนะคะถือว่าปีหนึ่งเรามีครั้งหนึ่งที่เราจะได้หมายถึงมาสนุกร่วมกันเพราะว่าอย่างต่ายเองก็คือคือทุกคนหยุดแต่ว่าวันนี้เรายังทำงานอยู่ทำงานด้วยกันให้กำลังใจกับทุกคนก็คือทุกคนหยุดมาชมคอนเสิร์ตเราเองก็ยังทำหน้าที่อยู่แต่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพักทีหลังได้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวงานที่สามไปไหนต่อครับ
<laughs> อีกงานสุดท้ายจะอยู่ที่อ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะคอนเสิร์ต
รังสิต
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขึ้นเวทีจริงๆเวทีเปิดประมาณห้าโมงเย็นแต่ว่าคิวพี่ต่ายขึ้นประมาณหนึ่งทุ่ม ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาหกสี่โมง
สี่โมงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะล้อหมุนแล้วค่ะ <laughs> ต้องไปเพราะว่าเผื่อเผื่อรถติด
<laughs> อ่าแล้ววันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับงานแต่ละที่ที่พี่ไปมาเกี่ยวกับแรงงานทั้งนั้น
อ่า ใช่ค่ะก็สนุกสนานนะคะคือทุกคนก็มาให้กำลังใจเรานะคะเพราะว่าอย่างช่วงวันแรงงานในทุกๆที่ก็จะมีการจัดกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมีอะไรต่างๆมากมายที่ให้ทุกคนได้ได้มาแจมกันก็ได้ไปเราเองก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสีสัน
อ่ะพี่ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะก็วันแรงงานแห่งชาตินะคะวันนี้ก็ยังยังยังคงทำหน้าที่เหมือนใครหลายๆคนนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้หยุดนะคะแต่ว่าหลายๆชีวิตก็คือหยุดพักผ่อนในวันนี้นะคะก็ขอให้พักชาร์จแบตเยอะๆพรุ่งนี้เราต้องกลับไปสะสางแล้วก็สะสางงานอะไรต่างๆที่อาจจะยังรอเราอยู่นะคะให้เรากลับไปทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญอีกหนึ่งวันก็ขอให้เต็มที่นะคะบางคนอาจจะพักอยู่บ้านเฉยๆก็ได้หรือบางคนอาจจะไปเที่ยว เดินห้างหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือมาชมคอนเสิร์ตก็ว่ากันไปแล้วแต่เราสะดวกนะคะแต่ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆกับวันพักผ่อนในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณพี่ต่ายมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะซับงซับเหงื่อนิดนึงนะ เดี๋ยวเข้าแล้ว หวัดดีแล้วหวัดดีอีกทำไมวะ
สวัสดี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดคอนเซปต์ จะต้องมีแบบ
ไอ้เตียวมาพันหนึ่ง
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เงินตัวเองก็ไม่เอานะเอาเงินชาวบ้านตลอดเลยแล้วถามว่าคืนไหมไม่คืน
นี่ใช่ไหม ขอบคุณนะครับสำหรับอ่าดอกกุหลาบนะครับดอกกุหลาบสวย
เก้าห้า
ไม่ใช่อันนี้แยกออกมา อุ้ยเหงื่อแตก
ร้อนมาก เป็นไงบ้างวันนี้
นานๆได้ทำอย่างนี้
ๆก็วันนี้ก็ เจ็บคอเมื่อวานไปงานที่
พิษณุโลก
พิษณุโลกมาแล้ว
มาด้วยวันนี้มาจาก
ใช่และเป็นหวัดด้วยใช่ครับแต่ก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาพบปะพี่น้องอ่าผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับเนาะเต๋าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้แรงงานผ่านทางเสียงเสียงร้องเสียงรำนะครับมือนี้ก็ถือว่ามาใช้บริการพี่น้องทุกท่านในวันนี้ครับ
มาให้บริการสิไม่ใช่มาใช้บริการเขา
อ่ามาใช้บริการเนี่ยเราไปอ๋อใช่ใช่ใช่
ส่งความสุขให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
เออ อ่าทำงาน
คุยเลย แล้วเป็นไงคะวันนี้เดี๋ยวมาจากต่างจังหวัดด้วยเพื่อมาขึ้นเวทีที่นี่ครั้งแรกป่ะสำหรับวันแรงงานนี่ครั้งแรกไหม ไม่
มาบ่อยแล้วนะ
ถ้าถ้าเป็นวันแรงงานนี้ไม่แน่ใจเนาะ
ไม่แน่ใจ
ปีที่แล้วไม่
วันแรงงานปีที่แล้วไม่เจอก่อนหน้านี้ก็ไม่เจอ
แต่งานอะไรสักงาน
อ๋อ ปีที่แล้วไปเอ็มร้อยห้าสิบ
เป็นไงบ้างวันนี้แฟนๆคลับของเก้าห้าที่มาในวันแรงงานวันนี้
น่ารักมาก ทุกคนเป็นครอบครัวเก้าห้านะครับแล้วก็ทุกคนก็มีน้ำใจให้กันและกันเสมอหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรเจอเจอทีไรก็รู้ว่าเป็นแฟนคลับของเก้าห้า ใช่
เมื่อกี้เรายืนเต้นชัดดาวจนจะเป็นลมอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีใครเต้นเป็นเพื่อนเลยเราเต้นของเราคนเดียว
ไปนะคุยไป
ไม่จะพอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาขายของให้น้องก่อนวันนี้นอกเหนือจากน้องจะมีผลงานด้วยน้องมีธุรกิจใหม่ใช่ไหม
ใช่อ่ะเดี๋ยวเอากล้วย
เอาพี่โจนัสมาจิ้มมา เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งอยู่ไหนเมื่อกี้ฝรั่ง
นี่มันเป็นมันคืออะไร
เอ่อมันคือบ๊วยซิ่งคือเป็นผงบ๊วยปรุงรส
อยากกินอ่ะอยากชิมอ่ะ
ชิมได้เลยจ่ายตังค์ก่อนสี่สิบ
ซองเท่าไหร่
เดี๋ยว
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท แกจากโน่นกูว่าแล้ว ประจำ
อ่าให้ชิมให้ชิม
ไม่ไม่ซื้อวันนี้มาซื้อมาอุดหนุนเดี๋ยว
ซื้อซื้อซื้อไม่เท่าไหร่นะแต่กระเป๋าตังค์ไม่เอามาด้วย
อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเซ็นไว้เดี๋ยวค่อยโอนผ่านแอป
อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันใช้ทำอะไร
อ่าเวลาเราไปไปต่างจังหวัดที่บางทีอาจจะไม่มีพริกเกลืออะไรครับพกไว้ติดกระเป๋าก็ได้เพราะว่าเอาไว้จิ้มกับฝรั่งเอาไว้จิ้มกับชมพู่มะม่วงหรือว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวได้ทุกชนิด เป็นเป็นอ่าธุรกิจที่ผมได้ ลองทำด้วยตัวเองแล้วก็ร่วมกับเพื่อนที่เรียนปอโทด้วยกันนะครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจสามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้างคะ
สามารถ add ไลน์ Voicing ภาษาอังกฤษได้เลยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ซึ่งคนที่ตอบไม่ใช่เต่าภูสิน
เอ่อตอบด้วย
ไม่เดี๋ยวเขามาส่งมาจีบไง
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่บางคนก็มาถามเรื่องส่วนตัวมีอะไรบ้าง
ไอดีนี้ขายบวยนะฮะไม่เกี่ยวกับส่วนตัวส่วนตัวอยากติดต่องานเข้าแกรมมี่
ศูนย์สองหกเก้าเก้าเก้าหกหก
ไปเดี๋ยว
ไปไหน
ทีมงานเก้าห้าเขารอเราอยู่
อ๋อได้ได้ได้
ไปฉกตัวมานานเดี๋ยวตรงนั้นเสร็จเราค่อยมาคุยต่อก็ได้มีเวลาทั้งวัน
ครับ อ๋อ ได้ครับผมได้ครับอย่าลืมบวยซิ่งครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับในที่สุด พระเอกของเราออกจากโรงพยาบาลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ นึกว่าพี่จะไปเปลี่ยนกะ
อย่าเลย
นะ ไม่มีใครไปเปลี่ยนกะ
ไม่ไม่ไม่ใช่กองหลัง
รอ รอรอฟาวเลย นะครับ
ไม่ไม่ใช่แมนยูไม่ใช่แมนยู
ไม่ใช่แมนยูนะฮะ
เดี๋ยวคนอื่นเข้าคนนี้ออกคนนี้เข้าคนนี้ออกนี่แม่งเข้าอีกสองแล้ว
อ๋อ
เออ
อ่ะว่ากันด้วยสุขภาพก่อนละกันเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเองก็ให้ความสนใจด้วยกับอาการป่วยล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะพี่ไผ่
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วก็ก็พรุ่งนี้ก็มีเขาเรียกอะไรครับหมอก็นัดเช็คเลือดอีกรอบหนึ่ง นะครับก็
เนื่องมาจากพักผ่อนน้อย
อะไรนะครับ
พักผ่อนน้อยเหรอคะ
ผมว่ามันหลายอย่างครับมันรวมกันหนึ่งพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็สองเรา เดินทางไปทำงานหักโหมเกินไปนะครับแล้วก็คือร่างกายของเรามันจะสะสม มันจะสะสมสิ่งต่างๆที่มัน ไม่ดีต่อร่างกายเรานะครับสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเราพักผ่อนน้อย นะครับก็ถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานเรามันลดลง นะครับโรคที่มันสามารถเข้ามาแทรกซึมได้มันจะเข้ามาทันทีแล้วไม่ใช่โรคเดียวมันจะเข้ามาหลายๆอันหลายๆอันแล้วก็มันจะกดเรื่องของภูมิคุ้มกันลงไปอีกนะครับเนี่ยผมก็ฝากในเรื่องของสุขภาพไว้ก่อนนะครับคนที่ทำงานอย่างเดียวมัวมัวทำอย่างเดียวแล้วลืมดูแลสุขภาพนะครับผมว่ามาคิดใหม่ดีกว่าไหมนะครับไปดูแลสุขภาพถ้าสมมติว่าเราหาเงินเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ได้ใช้เงินล่ะ
อืม
ถ้าเราต้องใช้เงินนั้นมาดูแลตัวเองล่ะแล้วความสุขที่มันต้องการที่มันมันต้องดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตากันมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
พูดง่ายๆเอาเงินที่เราหามาไปเที่ยวดีกว่าดีกว่าไปให้หมอ
คือไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวอย่างเดียวแล้วไม่ไปหาหมอผมว่าเรื่องการไปหาหมอเป็นเรื่องสำคัญเราต้องดูแลสุขภาพด้วยการไปเช็คร่างกายใช่ไหมครับประจำปีนะครับแล้วที่สำคัญคือ
เออ เออ เออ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 
อย่างที่บอกคือถ้าสมมติว่าเราหาเงินอย่างเดียวแล้วเรามีเงินแต่สุขภาพมันไม่ดีผมว่าทุกคนก็คงไม่มีความสุข
อืม อืม
นี่ขนาดเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยนะถึงแม้จะไม่มีเวลายังไงพี่ไผ่ก็ยังแบ่งเวลาไปออกกำลังกายยังป่วยได้แล้วลองนึกถึงใครที่ไม่ทำแต่งานไม่ออกกำลังกายเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่สมมติว่าเรากินอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ให้เหงื่อมันออก นะครับไม่ได้ทำให้ร่างกายให้เหงื่อมันออกแล้วสารพิษที่มันตกค้างในร่างกายเรามันสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วร่างกายมันไม่ได้บอกเราด้วยนะ
อืม
เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะไม่สบายตอนประมาณสักสามโมงเช้านะวันต่อไปสี่โมงไม่ครับไม่บอกแน่นอนไม่เตือนล่วงหน้าแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
เรียบร้อยเลย
มีบางกระแสบอกมาว่าพี่ไผ่อาการคล้ายๆปอทฤษฎี
มันมีมันมีอาการช็อกครับวันนั้นมันมีอาการช็อกคืออาการช็อกของเขาจะเป็นในเรื่องราวของ
จริงหรือเปล่า
ความดันมันจะต่ำลง นะครับมันไม่ได้ช็อกแบบชักกระตุกแต่ความดันมันจะต่ำลงแล้วก็ชีพจรมันจะเต้นเร็วขึ้น
อืมอืม ช้าอ่าเร็วขึ้น
ใช่ใช่ครับมันก็มีหลายปัจจัยเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ารู้สึกว่าชีพจรมันมันลงมาเยอะมาก นะครับเยอะจนจนหมอต้องย้ายเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็บอกว่า รอแป๊บหนึ่งประมาณห้านาทีความดันมันก็กลับขึ้นมา
อืม
แล้วก็ ลักษณะของการให้น้ำเกลือคือตอนแรกก็ให้ปกติแต่พอมันเกิดความดันต่ำลงเสร็จปุ๊บนะครับภาวะมันเป็นภาวะช็อกเนี่ยหมอก็ต้องให้น้ำเกลือเร็วขึ้น
อืม
ซึ่งตัวตัวเราเองเราไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
นะครับแต่เรารู้สึกอย่างเดียวว่าใจเราหวิวลง
อืม
มันหวิวแบบผิดปกติครับมันจะหวิวเหมือน เหมือนเรากลัวอะไรสักอย่างนึงแหละ
อ่ามันจะปุ๊บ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 
ใช่แต่มันใช่พี่มันจะหวิวลงหวิวลงแต่ความรู้สึกคือมันก็ปกติแต่ว่า เรารู้สึกแค่ว่ามันมันมันหวิวลงเรื่อยๆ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 ใช่ครับ
ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะเวลาที่ความต่ำดันมันต่ำมากๆไม่เป็นไรตอนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีละ
น่ากลัวครับ ใช่ครับ ดีครับดี
ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหลังจากนี้มั้ง
ผมว่าต้องมาดูแลในเรื่องราวของของการทำงาน คือปกติเราเราอยากไปหาทุกๆคนทุกๆที่เราอยากไปร้องเพลงที่เรารักเราอยากไป ในที่ที่เราไม่เคยไปเราอยากไปหมดเราอยากไปเจอแฟนเพลงนะครับแล้วก็เราอยากทำงานเพื่อคนที่เรารักเราอยากเก็บเงินเยอะๆเพื่อชีวิตในบั้นปลายชีวิตเราจะได้จะได้ไม่ต้องลำบากเพื่อคนในครอบครัวเราจะไม่ต้องลำบากแต่ บางอย่างเราหักโหมเกินไปหรือเปล่านะครับเราเรามัวแต่ทำงานเราลืมดูแลสุขภาพเขาคือเขาทำให้เราทุกวันร่างกายคนเรามันมีสามสิบสองประการนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าส่วนไหนที่เราใช้เยอะใช้น้อยคือการเหมือนการออกกำลังกายเหมือนกันคือเราออกกำลังกายเยอะๆไม่ใช่ว่ามันจะดีเลยนะนะครับออกกำลังกายก็ต้องมีการพักผ่อนแล้วค่อยไปออกต่อร่างกายเหมือนกันสมมุติว่าเราทำงานหนักๆมันต้องการสิ่งที่มันต้องพักฟื้น
อ่า ทุกอย่างให้พอดีพอ
อืม
นะครับการพักฟื้นของร่างกายมันไม่ได้พักแบบวันเดียวแล้วมัน
ค่ะ
ยืดขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ครับถ้าสมมติว่าเราเราพักไม่พอต่อไปปุ๊บไปใช้ต่อมันก็ต้องลดลงไปอีกลดลงไปอีกนั่นนะครับคือเป็นเหตุเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเราไม่สบายแล้วก็ร่างกายมันไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะครับแต่เขาต้องการที่จะฟื้นฟู ให้กับตัวเขาเองนะครับก็ต้องดูแลเขาให้ดี มากกว่าเดิม
ครับมาพูดถึงงานในวันนี้หน่อยพี่ไผ่เป็นไงบ้างกับแฟนๆที่มานั่งรอตากดงตากแดดรอเลย
น่ารักน่ารัก ใช่ ขนาดเราร้องแค่สามเพลง
เออ
นะครับผมขึ้นไปร้องสามเพลงดูเหงื่อเลยครับมันเยอะมากแล้วคนที่เขานั่งรอตรงหน้าแบบมันร้อนมากอะนะครับอากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนแปลงเยอะนะนะครับเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยว
เออ ตั้งแต่บ่ายโมงเลยพี่
แต่หนูไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนะพี่
ร้อน นี่
ไม่ได้เปลี่ยนจากพี่นะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจากน้อง
โอ้เปลี่ยนจาก
หนูขอยิง
พี่เต๋าพูดอยู่เนี่ย
อ๋อแล้ว
หนูขอยิงสักดอกเลย
นั่นเลยเราดีก็ดีใจเราดีใจ
เออเออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พงศธร
นะครับดีใจว่าเออไม่ไม่ใช่เรา
เออโอเค
โอ้ตายตาย นะครับ
เออ
อย่างน้อยก็ยังดีที่เขายังคุยกับเราอยู่นะ
อ่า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 
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจสำหรับทุกศิลปินนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์สดทางบ้านด้วย
ครับ
เออ
นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรงงานเป็นวันพิเศษสำหรับคนใช้แรงงานผมก็ใช้แรงงานเหมือนกันนะครับแต่เป็นสาขาของนักร้องนะครับวันนี้ก็ต้องทำงานของตัวเองรักต่อไปนะครับก็ต้องเดินทางต่อไปที่
อ๋อใช่
คอนเสิร์ต เอ็มร้อยสิบ ที่รังสิตนะครับแต่วันนี้ เอ็ม ร้อยสิบ เป็นวันพิเศษซึ่งเขาเล่นตั้งแต่สี่โมงครึ่ง นะครับจนถึงเวลาแค่สี่ทุ่มปกติคือเราจะเล่นจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่วันนี้พิเศษเพราะว่า วันต่อไปก็ต้องทำงาน
ครับ
ใช่ไหมครับผู้ใช้แรงงานก็ต้องพักแล้วก็กลับมีเวลากลับไปใช่
ก็เลิกเร็วหน่อย
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่พรุ่งนี้ต้องทำงาน
นะก็ก็วันนี้ก็ต้องเดินทางไปต่อก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับแล้วก็ขอบคุณลูกทุ่งเก้าสิบห้ามหานครที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
กว่าจะเจอสองคนนี้สองหนุ่มเนี่ยอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
ครับผม
ครั้งครั้งแรกเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
ทำไมหรอ
เอาอยู่
ไม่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 ถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันบ่อยๆนั่นน่ะปัญหาละ
ว่าปัญหาจะเกิดใช่ไหมครับ
แค่ แค่ทุกวันนี้ประสบการณ์ตรงก็ได้เพลงมาจนดังระเบิดระเบ้อ
จ้า
เอ
สาธุ
อ
ประสบการณ์ตรงนี้หมายถึงอะไรฮะ
ไม่รู้ครับแนะนำตัวคุณผู้ชมเลยครับ
อ่าได้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลง ซุปเปอร์ลูกทุ่ง
อ่าผู้จัดการครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์ครับ
จำได้จำได้จำได้ครับจำได้
แต่ไม่แน่ใจ
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยกี่รอบแล้ววะ
ซุปเปอร์ลูกทุ่งครับสวัสดีพี่น้อง
เออ
แฟนเพลงแฟนรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งทุกๆคนเลยนะ
ดู ดูโดสาบานได้ว่าเมื่อกี้มันยังมองต้องมองเสื้อก่อน
เอาให้ชัวร์ไงเอาให้ชัวร์เขากลัวกลัวผิดไปประโยคเลยมันน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับผมเบนซ์คำแพงครับซุปเปอร์ลูกทุ่งครับ
เออ
นะจะอยู่ซุปเปอร์ลูกทุ่งเหรอ
เบนอยู่ซุปเปอร์ลูกทุ่ง
นี่พี่
เบนยังเบอร์เหมือนเดิมป่ะเนี่ย
คล้ายๆเดิมพี่
นะฮะ
อ่ะให้อยู่อยู่กับหนุ่มๆเจ๊มีอะไรอยากจะคุยกับเขาไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้มาร่วมกิจกรรมส่งกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงาน
ครับผมก็ดีใจนะครับดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้มาให้กำลังใจพี่น้องที่ใช้ผู้ใช้แรงงานนะครับผมก็อยากให้ผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับหยาดเหงื่อที่ไหลออกมาเนี่ยอยากให้ไหลเป็นเงินเป็นทองออกมาทุกๆคนเลยนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะครับแล้วก็สำคัญก็คือสุขภาพแข็งแรงแล้ววันนี้ดีใจมากๆได้มาร้องเพลงแผ่นดินไหวในใจอ้ายให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับทางลูกทุ่งเก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครนะครับดีใจมากๆครับผมอ่ะเบนเบน
อ่า
ครับผมก็ฝากให้กำลังใจผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศแล้วก็
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเฮ้ยรวบผมข้างๆหน่อยเนี่ย
ครับ
เก็บอะไรเก็บอะไร
โอเคโอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้
เคครับ
เออเก็บเก็บให้น้องหน่อยเก็บให้น้องหน่อย
ครับ แล้วก็พี่น้องแรงงานที่จากบ้านจากเมืองไกลที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็
เออ
พวกเรายังให้กำลังใจนะครับก็สู้ต่อไปเพื่อเพื่อลูกเมียที่รออยู่ถึงบ้านนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ
เออ
ครับผม
ตกลงมันมีลูกมีอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีนะ
นะฮะ
ครับผม
เออแล้วเป็นยังไงวันนี้ได้มาเจอกันอีกรอบ
ครับ อ่าไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่นะครับคือพยายามพยายามหาเวลาที่ไม่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่นะแต่ว่า
อ่า
ไม่ไม่ครับคิดถึงน้องคิดถึงน้อง
ตาม ตามหาตัวยากครับเดี๋ยวนี้แบบติดลมบนแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่ว่าว
จริงๆเขาไม่ได้มาเพื่อเจอกัน
นะ อ๋อ
เขามารอสามทุ่ม รอกล้วยของหอยโ
รอกล้วยอยู่นะ
กล้วยมากล้วยมาสาม
กล้วยมากล้วยมาสามทุ่มเลยเหรอ
เออ
พี่รอกล้วยก่อน
รอจริงปะรอจริงเปล่า
ฮะ
รอจริงเปล่า
ถ้าไม่มีงานวันนี้รอแน่นอนครับรอเพราะว่าต้องให้กล้วยเป็นเจ้ามือนะฮะ นะฮะรอน้องกล้วยอยู่นะครับ
เดี๋ยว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 ตัวเองอะดังกว่าน้องดังกว่าน้องตอนนี้ทั้งหมดแล้ว เออยังจะให้น้องมันเลี้ยงอีกเหรอ
โอ้ยคือให้เป็นทำกับข้าวทำอะไรให้กิน
ถ้าพูดถึงความดังและกระแสเพลงกระแสตอบรับของคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเรา
เออ ก็ดีใจมากๆครับที่พี่น้องแฟนเพลงให้การตอบรับให้การชื่นชอบบทเพลงนี้นะครับแผ่นดินไหวในใจอ้ายนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่า จะมีเพลงที่ทุกคนรู้จักเยอะๆนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆไปที่ไหนบางทีไปร้องเพลงตามเวทีต่างๆคนร้องได้เราแบบดีใจมากๆครับดีใจมากๆที่ที่ที่อ่าน้องเบนหน่อย
กันเพลงก็เดี๋ยวก็ผมก็ทำเพลงไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆตามพี่ต้าไปครับตอนนี้ก็เกาะแข้งขาพี่ต้าไปก่อน
ไปด้วยกันไปด้วยกันเราเดินทาง
ครับครับ
ครับผม
อ่ะยังไงทางรายการก็ต้องเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องสองสีพี่น้องนี้ด้วย
ได้ครับ
ไว้มีโอกาสเจอกันในสตูนะฮะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
บ่แม่นมาวัดละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
พอละ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้มีคนฝากของมาให้ว่ะ
ก็คือ
พี่ปู
พี่ปูฝากมาให้
พี่ปูเดินแจก ปกติใช้ปะ
เป็นสิ่งที่ดี